XO นะครับหุ้นเด่นประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน
ค่ะ วันนี้เลือก XO มานะคะ เผอิญว่าเมื่อวานมีประชุมนักวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็เป็นแบบ onsite นะคะ คือไปที่ออฟฟิศของบริษัทเลย ทางบริษัทมีให้ชิมสินค้าใหม่ค่ะ เป็นตัวซอสกัญชง แล้วก็รสชาติต้องบอกว่าอร่อยเลยค่ะ เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
แล้วก็มีติดปลายขมนิดๆนะคะ
ค่ะ
เขาเริ่มทำซอสกัญชงในช่วงไตรมาส
ค่ะ
3 ค่ะ แล้วก็ส่งขายให้กับลูกค้าทางยุโรปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะทำสินค้าใหม่ ก็เป็นซอสกัญชง แต่อาจจะเป็นสีใหม่ เป็น flavor ใหม่ แล้วก็มีแผนจะทำตัวซอส CBD อาจจะเป็นเห็นเป็นช่วงสัก Q1 หรือ Q2 ของปีหน้านะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีสินค้าใหม่ทยอยออกมานะคะ ทีนี้ในแง่ของระยะสั้นค่ะ Q4 การฟื้นตัวของกำไรเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าที่เราเคยคิดไว้นะคะ Q3 เนี่ยถ้าคุณผู้ชมจะจำได้เขาจะมีปัญหาเรื่องตัว Packaging เพราะว่าโรงงานของในบ้านเราอะค่ะ
ค่ะ
มีติดโควิด มีคลัสเตอร์อะไรกันไปนะคะ เรา XO เนี่ยต้องซื้อ Packaging จากผู้ประกอบการที่อยู่ในประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง เป็นขวด เป็นฝา เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลายๆโรงงานเนี่ยเจอปัญหาคลัสเตอร์ตรงนี้ไปนะคะ ก็เลยทำให้ตัว Q3 เนี่ยทั้งรายได้ทั้งกำไรเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ ก็หดตัวลงมา แต่พอมา Q4 ค่ะ ณ สถานการณ์ปัจจุบันตัว Packaging Supply Chain เนี่ยค่ะ ทางผู้บริหารอัปเดตมาว่าตอนนี้คลี่คลายกลับสู่เรียกว่าใกล้เคียงกับภาวะปกติแล้วนะคะ เพราะนั้นเหลือปัญหาเดียวที่กำลังต้องจัดการก็คือต้องเร่งกำลังการผลิตขึ้นมาให้กลับมาเท่าเดิม แล้วก็ต้องสามารถส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้ทัน เพราะลูกค้าจะเป็นลูกค้าอยู่ในต่างประเทศ แล้วก็เป็นยุโรปซะเยอะ ลูกค้าจะต้องมีการวางแผนก่อนค่ะว่า เดี๋ยวจะมีการจัดโปรโมชั่น มีการจัดอีเวนต์อะไรสำหรับในตัว Modern Trade ของแต่ละเจ้านะคะ เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่า XO เนี่ยจะต้องมีการผลิตสินค้าให้เพียงพอกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ด้วยความที่ Q3 มีปัญหาชะงักไป ลูกค้าก็เลยชะงักตามไปด้วย แต่พอมาตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็อยู่ระหว่างเร่งกำลังการผลิตตัวเองค่ะ และเดี๋ยวคงจะมีการวางแผนกับลูกค้าอีกทีนึงนะคะ ในการส่งมอบสินค้าให้ทันกับที่ลูกค้าต้องการ Q4 เนี่ยคิดว่าจะเริ่มกลับมาฟื้นตัว รายได้ในช่วง Q3 ทำได้ 340 ล้านค่ะ แต่ลดลงจาก Q2 Q2 นี่ 450 นะคะ แล้วก็ลดลงมาเหลือ 340 Q4 แต่คิดว่าน่าจะ 300 ปลายๆได้ คือมีลุ้นว่าอาจจะไปแตะ 400 ล้านบาทได้ แล้วจะกลับไป 400 450 เหมือนที่เคยทำได้เนี่ย น่าจะเป็นปีหน้านะคะ ในขณะที่ตัวประเด็นเรื่องฝั่งต้นทุน คือวันนี้เราจะมีประเด็นเรื่อง raw material packaging material ที่ปรับตัวสูงขึ้นจากสถานการณ์ inflation อย่างที่เราเห็นกัน ก็เลยต้องคุยกับทางผู้บริหาร XO ค่ะว่าของเขาเป็นยังไงบ้าง ของเขาจะมีอยู่ 2 รายการค่ะที่ปรับขึ้น อันแรกจะเป็นน้ำตาลค่ะ ขึ้นมาประมาณสัก 5-10% ตามราคาในตลาดโลก แต่เป็นการปรับขึ้นน้อยกว่านะคะ เพราะว่าด้วยธรรมชาติของ XO เนี่ยเขาจะมีคือเขาใช้พวกนี้เยอะมากอยู่แล้ว เขาจะมีการซื้อล็อกล่วงหน้าค่ะ ทยอยซื้อทยอยซื้อ เพราะในที่ผ่านมาก็ซื้อได้ในราคาที่ต่ำแต่พอของใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะมีของแพงที่เข้ามา blend บ้างนะคะ เพราะนั้นทำให้ overall ต้นทุนน้ำตาลเนี่ยปรับขึ้นประมาณ 10% แต่น้ำตาลเนี่ยคิดเป็นประมาณสัก 6% ของต้นทุนรวม ซึ่งไม่ได้เยอะมากนะคะ ส่วนอีกอันนึงค่ะจะเป็นตัว packaging เนี่ยตอนแรกแต่กังวลว่าจะเป็นตัว PET เพราะว่าราคาเพชรเนี่ยปรับขึ้นแรงเหมือนกับทางเซเป้แล้วก็ XO เนี่ยใช้ขวด PET เยอะนะคะ แต่พอคุยกับผู้บริหารเนี่ยเขาบอกของเขาอ่ะตอนนี้ที่เห็นขึ้นมีรายการเดียว คือกล่องกระดาษ แล้วกล่องกระดาษนะคะมันไปคิดเป็นสัดส่วนแค่ 4% ซึ่งมันน้อยนะคะ ขึ้นมาประมาณสัก 10% กว่า แต่ในขณะที่เพชรเนี่ยไม่ได้ปรับขึ้นเลย เข้าใจคือของเขาเนี่ยจะซื้อจากซัพพลายเออร์ที่อยู่ในประเทศ มีการเป่าขวดแบบสำเร็จมาแล้วนะคะเพราะนั้นคิดว่าเขาอาจจะโดนต้นทุนแพงมาอยู่แล้วกับในช่วงก่อนหน้า ด้วยความที่รูปร่างของขวดก็ไม่เหมือนกับเจ้าอื่น มันก็จะเป็นแบบ specific ตัว packaging สำหรับ XO นะคะ ก็เลยยังไม่ได้รับผลกระทบจากเรื่องตัวเพชรที่ปรับขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะนั้นภาพรวมเนี่ยตัววัตถุดิบยังดูสบายใจได้สำหรับ XO แล้วก็ล็อกราคาตัว raw material ไปยันปลายปี 2022 แล้วค่ะ เพราะนั้นตลอดทั้งปีหน้าเนี่ยจะไม่ได้ถูกกระทบจากเรื่องของต้นทุนนะคะ ในขณะที่รายได้ก็จะค่อยๆฟื้นตัว สินค้าใหม่ก็จะทยอย ผลิตออกมานะคะ ทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะนั้นดูแล้ว Q3 แต่ว่า bottom ค่ะ Q4 จะกลับมาฟื้น แล้วก็ปีหน้าก็น่าจะยังเติบโตได้นะคะ ตัวประมาณการกำไรราคาเป้าหมายยังไว้เหมือนเดิม แต่ติดไว้นิดนึงว่าประมาณการของปีหน้าเนี่ยแต่ทำรายได้โตอยู่ 6% ค่ะตอนนี้ แต่เป้าผู้บริหารเนี่ยตั้งเป้าไว้โต 10-15% ก็จะดู conservative กว่าผู้บริหารไว้หน่อยนึงนะคะ แล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยให้ไว้ 22 บาท ก่อนหน้านี้เราก็จะออกมาเตือนว่ามันผ่าน peak แล้วมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีปัญหาก็ให้ ลดคำแนะนำลงมานะคะ ก็เป็นโฮไป แต่ตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยปรับลงมาแล้ว upside เริ่มกว้างขึ้น upside ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วบวกกับโมเมนตัมของกำไรที่กำลังจะกลับมาฟื้น แต่ว่าดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็เลยแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายเดิมค่ะที่ 22 บาท ค่ะ
ครับผมคือ XO เนี่ยเป็นหุ้นที่เราเคยแนะนำเป็นหุ้นเด่นสมัยแบบตอนเนี่ยนะเดือน 5 เดือนอะไรต้นปีเล่น Q1 ผมจำได้ว่าเล่นประมาณเล่นงบ Q1 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาแรงแล้วก็เราก็มีเตือนว่าราคามันเริ่มสูงกว่าราคาเป้าหมายแล้ว
ค่ะ
ทีนี้พอย่อลงมาแบบนี้แล้วก็ upside เปิดกว้างผลงาน turnaround ก็เลยวันนี้หยิบมาเป็นหุ้นเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับราคาเป้าหมาย 22 บาทสำหรับ XO นะครับ